ครับผมสวัสดี FC จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับแล้วก็ FC หมูหอเครื่องบินครับแล้วก็ช่องออกัสโป ก็วันนี้พามาชมรถไถครับผม EP แรกครับ พามาดูประมาณ คันครับ คันแรก คันแรกครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ จุดนี้มาอยู่กับพี่จ่ายอีกรอบ ก็ปลายเดือนมกราแล้ว
ครับ
พี่จ่าบอกว่ารถเข้าใหม่เยอะครับ
เยอะครับ
เยอะไหมพี่
เยอะครับเยอะ ก็เดี๋ยวจะไล่
มีรถ อะไรเข้าใหม่บ้าง
ก็ส่วนใหญ่เป็นรถแมคโครรถจิ๊บทหารครับของผมของแปลกครับมีมาเรื่อยครับผม
รถจี๊ปเนาะรถจี๊ปมาเยอะเลยรอบนี้
รถจี๊ปครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลย
ก็เริ่มเป็น EP แรกครับเดี๋ยวจัดเป็น EP เป็นล็อตเป็นล็อตไป
ช่วงนี้ก็นำเสนอส่วนของหน้าร้านก่อน
ก็
ถ่ายอยู่ส่วนหนึ่งครับ
ตอนแรกก็จะเป็นรถไถครับคูโบต้าจะเป็น M 8030ครับ ก็อุปกรณ์2ชิ้นครับอันนี้เป็น ดัน ฐาน6นะครับก็ นี่โฟวินปกติครับ วิดีโอ น่าจะปกติแล้วก็เกียร์มีเกียร์ หลุดอยู่เกียร์หนึ่ง แต่เครื่องดีครับอันนี้โฟวินกับเครื่องดี ก็เปิดราคาที่ 149,000 บาทครับ
149,000
49,000
รุ่นนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
M8030 เนาะ
ใช่ครับเป็นโควต้าครับผม
พันหน้าพันหลัง
ใช่ครับ ก็ตัวเทียบเท่าก็ประมาณ M70 ครับ ถ้าเทียบเท่า รถบ้านเราก็ประมาณ M70 ครับ
ครับผม
ก็ มาถัดมาคันที่2ครับก็จะเป็น รถไถคูโบต้า L4502 นะครับ ก็คันนี้อุปกรณ์1ชิ้นครับก็จะเป็น ไอดัน หนึ่งเดียว ก็นี้ เครื่องครับเครื่องก็ประมาณ 70% ครับ ก็จะมีหลายบ้าง ไม่ได้เครื่องดีครับ แล้วก็ ตัวชีวิตต้องเทียบไป ก็
โควิดใช้ไม่ได้
วินใช้ไม่ได้ครับ เปิดราคาเบาๆครับมีเล่มครับวันนี้ เปิดราคา13.9ครับ
13.9
ครับ
139,000
ใช่ครับ
พร้อมใบดันนะครับ
ก็พร้อมไปดันมีเล่มทะเบียนครบครับผม ก็ถัดมาอีกครั้ง เลยเป็นแชมป์ นี้แชมป์ตัวเปล่าครับ แชมป์ตัวเปล่าโควินปกติครับคันนี้ เครื่องติดปกติ ก็ เปิดราคาที่ 65,000 ครับ
65,000
ใช่ครับ
อันนี้ทำได้
ได้
ได้เลย
ใช่ ถ้าได้หาไปใช้ของ ลากของอะไรก็ได้ครับ
สวยอยู่ครับ ไอ้โฟวินก็ใช้งานได้
โควิดใช้งานได้ครับผม อันนี้เป็น3 คันสุดท้ายเป็น ลวดเลยครับนี่เป็น รถไถเล็กครับ
เป็นรุ่นเดียวกันเลย
เป็นรุ่นเดียวกัน
คันนี้มีรุ่นนี้มี3คันนะครับ
รุ่นนี้มี3 คัน
ฮิโนโมโตะ
ใช่ครับ
E25
ก็เปิดราคาเดียวกันเลยครับผมก็ราคา33,000ครับ
33,000
ใช่ครับ
ขับได้ไหมครับ
ขับได้ทุกคัน
ขับได้ทุกคันเลย
ครับ ก็มาก่อนเลือกก่อน
ครับมี 3คันนะรุ่นเดียวกันนะราคาเดียวกัน
ครับ 4 คันอยู่หลังบ้านคันหนึ่ง
อ๋อมี4 คัน
มี 4 คัน หลังบ้านคันหนึ่ง
คันละ33,000
ใช่คันละ33,000
เป็นรุ่นนี้เลยครับ
ครับถ้าเหมาก็คันละ30,000
เมาส์4คัน
ใช่เหมา4 คันคันละ30,000 34,000ก็4 คันก่อน
ครับผม
ก็รถติดได้ทุกคันครับติดขับได้ทุกคัน อันนี้จะสวยกว่าเขาหน่อยราคาก็จะรองลงมาแต่ราคายางหน้าไม่ค่อยดีครับ ก็ เปิดราคาเท่ากันก็ให้สิทธิ์คนที่มาถึงก่อนครับให้ได้เลือกชมก่อนครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามชมครับผมครับผม